สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนา ฟ้าวลงต่อเลยค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาของวันที่ 6 วันศุกร์ค่ะ ของพ่อเซียนเพ็งนะคะ ชุดวินเข้าดีคักค่ะคุณผู้ชม เข้าชุดวินแล้วเพิ่นก็เลยฟ้าวส่งมาให้นะคะ พอผลลาวออกบ่ถึงชั่วโมงเนาะค่ะ เพิ่นก็ส่งมาให้เลย เอา มีเวลาว่างใส่ใจคักค่ะคุณผู้ชม ขอให้แนวทางปังๆ เด้อ ใส่ใจคักปานนี้เนาะค่ะเนาะ คุณผู้ชมก็ใส่ใจเบิ่งค่ะ ผู้เข้ามาใหม่ก็มีมาทักทายเนาะค่ะ คอมเมนต์เข้ามาว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางค่ะ ของพ่อเซียนเพ็งเข้าชุดวินค่ะคุณผู้ชม ชุดวินเข้าดีดีค่ะ ทุกงวดเลยค่ะ คุณผู้ชมบ่ต้องไปเบิ่งโตเพิ่นจับคู่ค่ะคุณผู้ชม จินตนาว่าวินเอาเองค่ะ จับวินกันอยู่ในนั่นล่ะ มีแค่ตัววินงวดที่ผ่านมามีแค่ห้าตัว หกตัวค่ะคุณผู้ชม มีตัวหกตัวเองนะคะ หกตัวจับวินใส่กันเอาค่ะ สามตัวต้องเข้าแน่นอนล่ะค่ะคุณผู้ชม อยู่ในนั้นเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งของพ่อเซียนเพ็งค่ะ แล้วก็ของหนุ่มหนองหานกะเซียนหนองหานนะคะคุณผู้ชม กะเข้าคือกันค่ะ เข้าโตวินไหมคะคุณผู้ชม ชุดวินนะคะ แล้วก็มีของอาจารย์ต้อย อาจารย์ต้อยคนบ้าหวย เข้าบนล่างค่ะคุณผู้ชม เข้าบนและล่างค่ะ 53 กับไอ้ 63 เพิ่นให้มาค่ะคุณผู้ชม 53 63 เพิ่นให้มาสี่คู่ค่ะ ไปกลับบนล่างค่ะ ก็เลยเข้าค่ะคุณผู้ชม อาจารย์ต้อยเพิ่งจะเดินดีมาสามงวดค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ค่อมงวดหนึ่งเนาะค่ะ ก็คือเว้นงวดหนึ่งค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มาเข้าอีกเนี่ยแหละค่ะ งวดที่ผ่านมาวันศุกร์บ่เข้าค่ะคุณผู้ชม พอวันจันทร์มาผลบ่ออกเนาะ พอมาฮอดวันจันทร์ผลบ่ออก วันพุธ มื้อนี้วันพุธค่ะคุณผู้ชม กะแนวทางเพิ่นก็เลยเข้าบนล่างเนาะค่ะ ให้มาบ่หลายค่ะคุณผู้ชม ของอาจารย์ต้อย ให้มาสี่คู่ ไปกลับก็แปดคู่ค่ะ ไปกลับแปดคู่ บนล่างก็ 16 เนาะค่ะเนาะ บ่หลายค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าตัวเด่นเพิ่นได้กะ เพิ่นกะจับคู่ได้เนาะค่ะ เอามาตามต่อกันแล้วกันค่ะคุณผู้ชม มีของอาจารย์ต้อยแล้วก็ของปู่โคราชก็หลุดค่ะ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์หลุด หลุดเกือบทุกเซียนค่ะคุณผู้ชม มีของพ่อเซียนเพ็งนะคะ เข้า 63 แล้วก็ของหนุ่มหนองหานค่ะ เซียนหนองหาน แล้วก็เข้าชุดวินนำค่ะคุณผู้ชมนะคะ ที่เพิ่นให้มา นอกนั้นหลุดเบิดเลยค่ะคุณผู้ชม ตามต่อค่ะคุณผู้ชม ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ มันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเพิ่นให้มาเป็นงวดของวันจันทร์เนาะค่ะ กำลังวันวันจันทร์ แล้วแต่ทีนี้น่ะ เพิ่นส่งมาให้แล้ว จินตนาก็ลงไปแล้ว ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งแล้ว แต่ทีนี้น่ะ วันนั้นน่ะ ลาวพัฒนาไม่ออกเนาะค่ะ มันมาออกวันพุธ ก็บ่ลงอีกค่ะคุณผู้ชม ก็เอาอันเก่าเลย จินตนาว่าเอาอันเก่าละ คร้านเขียน <laughs> เพิ่นก็เลยให้อันเก่ามาค่ะคุณผู้ชม สาเหตุนะคะ มันก็เลยนะ เอาตามนั้นว่าซั่นค่ะ เอาตามผู้เขียนเนาะ นี่ล่ะ มาตามจินตนาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็เลยบ่เข้าจ้อยเนาะค่ะเนาะ ตามใหม่ค่ะคุณผู้ชม ยังเหลือวันศุกร์อยู่ค่ะ ได้วันพุธแล้วก็ยังเหลือวันศุกร์เนาะ ยังเหลือวันศุกร์อยู่ ให้กำลังใจกันไปค่ะคุณผู้ชม ก็ขอขอบพระคุณเจ้าของแนวทางนะคะ ที่ให้แนวทางมาวางเป็นประจำค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ บ่พลาดเลยเนาะค่ะคุณผู้ชม เพิ่นบ่เว้นเลย เพิ่นพอออกปุ๊บก็ฟ้าวให้มาปั๊บ เป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม ให้แนวทางลาวพัฒนา ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเอามาให้ลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ วันนี้ขอให้หมานให้ปังเด้อค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางค่ะ จินตนาก็อยากให้หมานสู่คนเนาะค่ะเนาะ อยากให้หมานทุกคนเลย ถ้าบ่หมานก็บ่ฮู้สิว่าจั่งใดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เพราะว่าแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดค่ะ จินตนาเขียนผิดแล้วค่ะ <laughs> เอาใหม่ แนวทางมันมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะคุณผู้ชม คันหลุดก็ขอโทษขออภัยค่ะ แทนเจ้าของแนวทางเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่ได้มานั่งเว้าอยู่คือจินตนาค่ะ ส่วนจินตนาก็ได้มาพูดคุยกับคุณผู้ชมนะคะ ก็ขอโทษขออภัยแทนเจ้าของแนวทางเพิ่นค่ะ เซียนต่างๆ ทุกๆ เซียนเนาะค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ เพราะว่าแนวทางที่เพิ่นให้มาเพิ่นก็บ่รู้คือกันค่ะ ว่ามันสิเข้าหรือสิหลุดเนาะ ก็จำเป็นล่ะค่ะคุณผู้ชม ผู้ติดตามก็อยากให้มันแม่นๆ เนาะค่ะ ผู้ให้ก็อยากแม่นๆ คือกัน แต่มันไม่เข้าก็จำเป็นเนาะ มันไม่มีใครรู้สักคนค่ะ ค่ะคุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนา แล้วก็ของงวดวันพุธเนี่ยค่ะคุณผู้ชม มันเป็นของเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็มีหลุดไปค่ะ ยังมีกำลังใจสู้ต่อค่ะคุณผู้ชม ไปดูของวันศุกร์ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 6 ค่ะคุณผู้ชม วันที่ 6 เป็นวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ พ่อเซียนเพ็งให้วิ่ง 3 กับ 4 3 กับ 4 วิ่งบนและล่างค่ะคุณผู้ชม 3 กับ 4 ไปได้ทั้งบนและล่างนะคะ แล้วก็ตัววินค่ะคุณผู้ชม เอา 3 กับ 4 มาวินกันกับ 2 4 8 9 6 ค่ะ 2 4 8 9 6 วินกันเองเด้อค่ะคุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาค่ะ ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม ตัววินเพิ่นวินกันค่ะ 53 แล้วก็ 63 ค่ะ อยู่ในตัวนี้แหละค่ะคุณผู้ชม อยู่ในตัววินทุกครั้งเลยค่ะคุณผู้ชม ทุกงวดที่เพิ่นให้มาค่ะ ตัวจับคู่กะบ่ต้องไปสนใจค่ะคุณผู้ชม ก็คือจับวินกันเองเลยค่ะ เพราะว่าคันเพิ่นจับให้มันสิหลายค่ะ แต่เพิ่นก็จับให้มาแต่ใส่กับตัววิ่งตัวรูดค่ะคุณผู้ชม ค่ะ สนใจตัวนี้นำค่ะ คุณผู้ชมอย่ามองข้ามตรงนี้ บ่แม่นว่าบ่ให้สนใจทั้งเบิดค่ะ จินตนาเว้าผิดค่ะ กะให้สนใจตัววินค่ะคุณผู้ชม ทุกงวดเลยค่ะ เข้าที่ตัววินนะคะคุณผู้ชม งวดนี้คือกันค่ะ มองไว้ค่ะคุณผู้ชม ตัวใดที่เพิ่นบ่จับให้ค่ะ อยู่ในนี้เพิ่นบ่ได้จับ 63 แล้วก็ 53 เพิ่นก็บ่ได้จับค่ะ เห็นบ่ค่ะ ก็มาเข้าอยู่ในตัววินนี่ค่ะ จับกันเองนะคะ แล้วก็ตัวเด่นค่ะคุณผู้ชม เด่นงวดนี้นะคะ วันศุกร์ค่ะ เด่น 39 34 แล้วก็ 32 ค่ะ ตัวรองก็มี 43 42 แล้วก็ 49 นะคะ เบิ้ลกันไว้นำค่ะคุณผู้ชม ก็คือ 44 46 แล้วก็ 33 เป็นตัวเบิ้ลค่ะ แล้วก็ 3 ตัวมี 3 หางค่ะคุณผู้ชม 432 439 494 ค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชม เป็นแนวทางลาวพัฒนา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ของพ่อเซียนเพ็งที่ให้มาวันนี้ งวดวันศุกร์นี้ค่ะ จะหมานจะปังหรือบ่ บ่รู้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ กะเพิ่นนำมาให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ ขอให้หมานๆ ปังๆ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ่อเซียนเพ็งนะคะ ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกัน แนวทางที่คำนวณมาให้เนาะค่ะ มาฝากมาต้อนคุณผู้ชม ขอให้คุณผู้ชมหมานๆ ปังๆ นะคะ โชคดีทุกคนทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับจินตนาอย่างดีเสมอมานะคะ ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ